รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบผลการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่ หนึ่ง นายพยุงศักดิ์ ติ๊บกาศ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองยางไคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองยางไคล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่สี่ ตำบลทาทุ่งหลวง อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเก้า คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย สี่สิบแปด คน นักเรียนหญิง สี่สิบเอ็ด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองยางไคล สร้างคุณภาพผู้เรียน มีความรู้ คู่คุณธรรม พึ่งตนเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ มีวินัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำความพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักสะอาด มารยาทดี มีจิตสาธารณะ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบ คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายพยุงศักดิ์ ติ๊บกาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยางไคล โรงเรียนบ้านหนองยางไคล ได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายเร่งด่วนควิกวิน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในทุกด้าน โดยเน้นการปลูกฝังค่านิยมรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ควบคู่กับการจัดการเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ ศีลธรรม และประชาธิปไตย มีพัฒนากระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัยด้วยเทคโนโลยี ส่งเสริมการอ่านและสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมถึงการจัดการเรียนรู้แบบเรียนรวมสำหรับเด็กพิเศษ และการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนควิกวิน โดยได้รับการขับเคลื่อนผ่าน สาม แนวทางหลักได้แก่ การส่งเสริมด้านการอ่าน มีการพัฒนาสมรรถนะครู เพื่อส่งเสริมทักษะการอ่าน และการคิดวิเคราะห์ของนักเรียน ตั้งแต่ระดับประถมวัยขึ้นไป รวมถึงเด็กพิเศษ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ด้วยการจัดการเรียนรู้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี สำหรับการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น สู่การเป็นซอฟต์พาวเวอร์ การจัดการเรียนรู้ STEM Education การบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้สร้างสรรค์นวัตกรรมโดยใช้ เอ แอล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อความปลอดภัย ป้องกันเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา ดูแลความปลอดภัยด้านอาหารในโรงเรียน และป้องกันปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยางไคล มีแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นสู่การปฏิบัติสี่เพิ่ม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่ง และกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา จนเกิดนวัตกรรมบ้านหนองโมเดล ที่เกิดจากการร่วมคิดของครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง ผลการปฏิบัติตนของผู้บริหารสถานศึกษาในระยะเวลา หนึ่ง ปี องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย มีผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาครูให้มีกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตาม และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารงาน สี่ ฝ่าย ฝ่ายบริหารงานวิชาการนางสาวจันจิลาปัญโย ฝ่ายบริหารงานบุคคลนางสาวพรพวิทย์ใหญ่หลวง ฝ่ายบริหารงานงบประมาณนางสาวอาทิตยามั่นหาน และฝ่ายบริหารงานทั่วไปนางสาวสุธาสินีคำพิรัตแปง มีการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์ และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริง ให้บรรลุตามเป้าหมาย โดยการริเริ่มพัฒนา สร้าง หรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยี มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหาร การเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการดำเนินงานด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายภายในสถานศึกษา และภายนอกสถานศึกษา ในการช่วยเหลือและพัฒนาโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งผลที่ได้คือ โรงเรียนสามารถพัฒนาการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มความรู้ ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้อตกลงในการบริหารงานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติงานที่ดียิ่งขึ้น ได้ริเริ่มคิดค้น และปรับเปลี่ยนการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี และมีการพัฒนาที่มากขึ้น ประเด็นท้าทาย การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้นวัตกรรมบ้านหนองโมเดล สู่ห้องเรียนแห่งความสุข